ครับ3 ยกครับ จบจากคนนี้ให้เป็น เทพฤทธิ์กับน้องเต้นะครับ เตรียมเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะไปที่แทนเพชรสทวังกันทรลมกับกัปตันสจิตประเสริฐแล้วก็บนสวรรค์วอทโนหลวงปู่สงกับโชคดีเพชรแสงทอง แล้วก็จะต่อด้วยอินซีเหล็กเพชรแสงทองกับเพชรอลังการสิทธิ์พนมทอง ซุปเปอร์ไนท์สิทธิ์ครูอินกับลลาวุธเพชรแพงพวยน้องแชมป์โรงเรียนเบญจรักษ์วิทยากับเทพเทวราชสิทธิ์ครูอิน ตามนี้ก่อนนะครับ ส่วนแพรวพราวกับเลมินะเราจะให้ชกเป็นคู่พิเศษนะครับเตรียมเลยนะครับแพรวพราวกับเลมินะนะครับ แพรวพราวกับเลมินะนี่เตรียมเลยนะครับ เราจะให้ชกเป็นคู่พิเศษถ้าพร้อมนี่แจ้งเลยนะครับ คู่แพรวพราวกับเลมินะถ้าพร้อมให้มาแจ้งทีมผู้บรรยายนะครับ ยกแรกครับ ขอเวลานอกครับ กางเกง พยัคฆ์คำรณ รายการมวยดีช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้หลายรายการนะครับ โดยเฉพาะรายการนัดใหญ่ของ ทนายธนรินทร์พงษ์เพชรที่29นะครับชิงแชมป์2รุ่นที่อบตดินแดงไพรดินนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ส่วน25นี่ก็มีรายการดีที่โดนสายน้ำว่าวังหินนะครับทีมงานผอ.สุวรรณอินทแสง บนเวทีครับ ยกแรกครับ
มุมแดงต่อยกับลีน่ามาแล้วนะครับมุมน้ำเงินยังไม่ต่อย
ยกแรกครับ ยกแรกครับ พยายามล็อกนี่ครับพรทิพย์แดงนะครับ มวยสร้างของเสี่ยก๊อฟครับ นี่ทราบข่าวว่าจะ ส่งไปญี่ปุ่นนี่ครับพรทิพย์ หมดยกแรกครับ อีกประมาณไม่เกิน5 ปีครับส่งไปญี่ปุ่นครับ ไปชกกับ ที่ญี่ปุ่นครับ ขอบคุณสปอนเซอร์แป๊บนึงครับอาจารย์สุกันครับ ครับก็ขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนครับ มากมายเลยนะครับงานนี้ศูนย์จารุพวิทยาเพื่อการศึกษานะครับ ก็ขอขอบคุณทาง คุณนายกรัฐวีสนานายกอบ ละออกครับนายกสามารถนันทศรี
เลมินะจุ่มเตรียมตัวเสร็จก็ชกได้เลยนะครับชกได้เลยครับ
นายกอบตจอมบึก นายกบรรพชิต นรดิตครับนายกอบตรุ่งระวี นายกทองบุญนำนายกอบตจาน นายกพิภพ วงจันทร์ครับจาก นายกอบตทุ่งนะครับนายกร้านศรีสะเกษนะครับ
น้ำเงินตัวนี้แข็งมากนะครับแข็งมาก
แล้วก็ นายกสมบูรณ์โนภจิตนายกอบตพลคา นายกพิชิตชัยอินทองครับนายกอบตพลคอนะครับ ร่วมให้การสนับสนุน ในการศึกปอรุ่งทะลุวิทยาเพื่อการศึกษาครับ
ยกสี่เรายังดูเหลี่ยมนิดๆต้นยกห้า เอาเป็นรองนะครับเขาให้เราเป็นรอง 5-1 นะครับขึ้นยก 5นะครับ
เราก็มาชมกันต่อครับ
ราคาเป็นรองเป็นรองนะครับ ของตัวคาเต้นตรงนี้
ยกที่สองครับ เสียงเชียร์เริ่มมีนะครับ ดูครับจังหวะ ดักแข้งครับแม่ขวาครับโอ้ ประเภทวางแล้วคาวางแล้วล็อกครับพรทิพย์ออกมาอีกแล้วครับ นพรัตน์ครับน้ำเงิน เอาคืนมา นพรัตน์ เอาครับพอแกได้จังหวะนี้แกมาเป็นชุดเลยนะครับนพรัตน์ เอาแล้วครับ เข่าชนเข่าครับ หมดอันสองครับ ก็ฝากย้ำนะครับ คู่แพรวพราวกับ เลมินะนะครับถ้าพร้อมให้มา แจ้งประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ถ้าพร้อมนะครับเราจะจัดให้เป็นคู่พิเศษนะครับ เนื่องจากทีมงานจากอุดรนี่เดินทางมาไกลนะครับ ไม่ว่ากันครับ การเดินทางนี่น่าจะ
準備終わってから言ってて。
รวมๆน่าจะเกิน400นะ น่าจะเกิน400กิโลครับจากอุดร
ก็ไม่ธรรมดา
ครับอุดรนี่ก็ต้องมาสกลนคร สกลนครออกมามุกดาหาร
ครับ
มุกดาหารมาอำนาจมาอุบล แล้วก็มาศรีเกตพายุเราน่าจะเกิน400ครับ
ก็ขาดไม่ได้ครับ อย่าลืม12 มกราคมนะครับที่เทศบาลตำบลพยุ ดูฟรีนะครับไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องเสียตังค์ดูฟรีนะครับ
ครับโดยเฉพาะช่วงปีใหม่นี่ก็อย่าลืมนะครับโรงงานทันดักวัฒนบุรีนะครับวันที่3นี่เสียถึงจัดใหญ่ แล้วก็วันที่5ไป ดาวรุ่งหนองกระทาที่ท่าค้อเบญจลักษณ์นะครับมาดูยกสุดท้ายครับพรทิพย์แดงน้ำเงินนพรัตน์ครับ ต้นน้ำครับ ยังไงครับพรทิพย์นี่ก็ชิงออกก่อนครับ นพรัตน์นี่ก็พยายามโต้ครับ ลูกหนักลูกหนักอยู่ที่แดงหรือว่าอยู่ที่น้ำเงินครับ ต้องดูครับในยกสุดท้ายครับ วันนี้ทาง ผู้จัดการตีหนองว่าครับมาจากนครราชสีมาครับศิษย์เก่าพายุวิทยา อ้าววันนี้ก็มาร่วมสนับสนุนครับ นักมวยไม่ทิ้งกันครับ ศิษย์เก่าพายุวิทยาครับ ผู้จัดการ ธนชัยกันหาบุตรครับ จังหวะนี้ครับ ยกสามยกสุดท้ายครับ แดงพรทิพย์พรทิพย์หลวงผู้สงน้ำเงินนพรัตน์สิทธิ์หม้อน้ำครับ อยู่ที่แผนนะครับอยู่ที่แผนครับ อยู่ที่แผนครับ ผลงานของโปรโมเตอร์ ครูอภิชาติลักษมีครับยี่ห้อนี้ ไม่ต้องห่วงละ สนุกครับ มีท่านสจสมหวังนะครับประธานจัดการแข่งขันท่าน ธนวัฒน์อภัยศิลาครับนี่ที่ปรึกษา ฝ่ายประสานงานครับอาจารย์สาครเซียนแตะกันถาครับประกบ ยกสุดท้ายครับ จบครับ การทดสอบรวบรวมจากด้านล่างครับ ไปที่ มุมน้ำเงินนะครับนพรัตน์สิทธิ์หม้อน้ำครับ คู่ต่อไป